มาสู่ช่วงที่ 3 ของรายการนะครับก็คือช่วงของข่าวเด่นบจ นะครับวันนี้ก็ทางด้านของทีมข่าวยังมีการคัดสรรข่าวมา 2 ข่าวนะครับมาอัปเดตมาเล่าให้กับ Investor ฟังนะครับตรงนี้เริ่มจากข่าวแรกนะครับชโยนะมีการเซ็น MOU กับ สหการประมูลนะครับเรียกว่าซื้อหนี้ leasing นะซื้อหนี้กลุ่ม leasing นะนายณัฐี ลิ้มประเสริฐนะกรรมการผู้จัดการนะสายบริหารหนี้บริษัทชโยกรุ๊ปจำกัดมหาชนนะเปิดเผยว่าบริษัทได้มีการลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางธุรกิจกับบริษัทสหการประมูล จำกัดมหาชนนะครับเรียกว่าครั้งนี้ถือเป็นครั้งแรกนะของชโยในการที่จะเพิ่ม พันธมิตรด้านการประมูลนะเข้ามาเสริมความแข็งแกร่งนะในการสนับสนุนโอกาสในการซื้อหนี้ด้อยคุณภาพนะครับเข้ามาบริหารนะในกลุ่มสินเชื่อรถจักรยานยนต์และรถยนต์นะจากเดิมนะบริษัทมีความเชี่ยวชาญในการซื้อหนี้ประเภทไม่มีหลักประกันและหนี้ที่มีหลักประกันนะเข้ามาบริหารอยู่แล้วนะในส่วนของชโยเองยังมีการวางแผนในการที่จะขยายพอร์ตซื้อหนี้นะในกลุ่มดังกล่าวเพิ่มขึ้นอีกนะคาดว่าคงจะได้เห็น ความชัดเจนมากขึ้นในปีนี้นะเรียกว่าเขามีการเซ็น MOU กับ สหการประมูลแล้วนะในส่วนของ คุณวรัญยูนะศิรากรรมการผู้จัดการบริษัทสหการประมูลจำกัดมหาชนนะหรือว่าต้องบอกเลยว่าก็กล่าวว่านะบริษัทนะประกอบธุรกิจให้บริการนะในการ ให้บริการเป็นคนกลางในการจัดการประมูลทรัพย์สินทุกประเภทรวมทั้งให้บริการด้านอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับการ ประมูลนะโดยมีพอร์ตหลักคือรถจักรยานยนต์และรถยนต์รวมกว่า 90% ของพอร์ตสินค้าทั้งหมดทำให้บริษัทมีความเชี่ยวชาญและเป็นที่ยอมรับจากลูกค้ามาตลอดกว่า 30 ปีนะครับจึงมีความเชื่อมั่นว่าจะให้การสนับสนุนการดำเนินงานของชโยกรุ๊ปได้เป็นอย่างดีนะและเป็นโอกาสในการที่จะขยายตลาดในการประมูลรถจักรยานยนต์และรถยนต์ในปีนี้เพิ่มขึ้น ด้วยการให้บริการอย่างมืออาชีพนะครับนี่คือ ข่าวแรกนะของข่าวเด่นบจนะครับเรียกว่าทางด้านของชโยกรุ๊ปเองกับสหการประมูลเองเขามีการจับมือกัน MOU เป็นพันธมิตรกันอยู่นี้เรียกว่าก็ต้องมานั่งติดตามเรื่องของการ ร่วมไม้ร่วมมือกันเราคงจะได้เห็นความชัดเจนภายในปีนี้นะตามที่ทางด้านของคุณณัฐีเองนะถือว่าเป็นผู้บริหารของชโยกรุ๊ป ให้ข่าวไว้นะครับมาสู่ข่าวที่2นะครับบิวตี้ตั้ง รายได้ปีนี้โต 5% นะครับนายแพทย์สุวินไกรภูเบศรนะประธานเจ้าที่บริหารบริษัท Beauty Community จำกัดมหาชนหรือว่าหุ้น Beauty นะมีการเปิดเผยว่า รายได้รวมในปีนี้บริษัทมีการตั้งเป้าการเติบโตนะครับเรียกว่าแบบค่อยเป็นค่อยไปนะโดยตั้งเป้าจะเติบโต 5% และรักษาอัตรากำไรสุทธิไม่ต่ำกว่า 5% นะฮะและบริษัทได้มีการวางเป้าหมายนะครับในด้านผลประกอบการจะกลับมาทำกำไรนะมีฐานะทางการเงินและกระแสเงินสดนะครับที่แข็งแกร่งนะพร้อมที่จะพัฒนาธุรกิจให้มีความแข็งแรงเพิ่มขึ้นนะหลังจากที่ในรอบปี 2563 นะทางด้านของ Beauty เองนะครับก็มีการปรับกลยุทธ์และแผนธุรกิจตามสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปโดยได้มีการปรับโครงสร้างการบริหาร การจัดการครั้งใหญ่นะมีการลดต้นทุนการผลิตนะการขายและค่าใช้จ่ายในการบริหารการจัดการในลงอย่างมีนัยสำคัญนะครับรวมถึงการลดขนาดองค์กรให้เหมาะสมกับรูปแบบธุรกิจและสถานการณ์เศรษฐกิจที่มีการเปลี่ยนแปลงไปนะนอกจากนี้ทางด้านของบิวตี้เองก็มีการปรับรูปแบบในเรื่องของ ช่องทางการจำหน่ายใหม่ทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศนะครับเรียกว่าพัฒนาโดยโมเดลธุรกิจใหม่เพื่อเป็นฐานในการขยายการตลาดได้อย่างต่อเนื่องนะครับผมเชื่อว่า วันนี้ช่วงของข่าวเด่นบจถือว่าเป็นไฮไลท์ทั้งหมดเลยว่าแหมฟังปุ๊บเนี่ย2ข่าวนะแต่เท่ากับได้3กิจการนั่นคือตัวของชโยกรุ๊ปสหการประมูลแล้วก็บิวตี้ตรงจุดนี้นะครับส่วนเกมหุ้นจะเป็นอย่างไรในวันนี้ก็เป็นอะไรที่ต้องมานั่งติดตามกันถ้าเกิดนักลงทุนชื่นชอบนะครับมีฝากแชร์ฝาก Subscribe นะครับช่องของ Facebook HOONINSIDE นะรวมถึงช่อง YouTube HOONINSIDE ด้วยสำหรับรายการกล้วยหอมกับกูรูในวันนี้ต้องขออำลาท่านผู้ชมผู้ฟังไปก่อนนะครับพบกันใหม่นะครับในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับผม